ว่าไก่เขาร้องว่าไก่เขาร้องเขาจะร้องยังไง เอกอีเอกเอกอีเอกเอกอีเอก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 ท่าทาง ฮี ใจเย็น commentator นะเราเป็น commentator นะ ฮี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 โอเคนะครับพยายามอย่า ต่ำกว่านั้นนะฮะท่าทางแบบไหนท่าทางแบบไหนท่าทาง โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวผมร้องไปแล้วก็ร้องไปร้องเที่ยวอยากจะรู้ว่ามาเขาร้องมาเขาร้องเขาจะร้องยังไงเอ้า อยากจะรู้ว่ามาเขาร้องว่ามาเขาร้องเขาจะดังแค่ไหนเอ้า โอเคปรบมือ สิอยากจะรู้ว่าช้างเขาร้องช้างเขาร้องเขาจะร้องยังไงเอ้าแปนแปนแปนเยี่ยมมากแปนแปนแปน แปนแปนแปนละแปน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 อยากจะรู้ว่าช้างเขาร้องช้างเขาร้องเขาจะดังแค่ไหน เยี่ยมมากปรบมือ โอ้ อยากจะรู้กระทิงเขาร้องกระทิงเขาร้องเขาจะร้องยังไงเอ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห อยากจะรู้กระทิงเขาร้องกระทิงเขาร้องเขาจะดังแค่ไหน โอ้ โห โอ้โหสุดยอดปรบมือ
เวลาการเรียนครับ
ได้
ได้เลยฮะเราให้ฉ่ำฮะ
เลย อยากไปช้อปปิ้งอยากไป
ไปเอาเลยฮะ
วุ่นวายกับกลุ่มไหนได้หมดนะฮะหัวหน้า อยากวุ่น
ขออย่างเดียว
อยากไปวุ่นวายได้หมดนะฮะ
มาฮะมาฮะมาฮะ
เสร็จแล้วใส่ซองใช่ไหมอาจารย์
ใส่ซองครับแล้วมาส่งผมข้างหน้าครับใส่ให้เรียบร้อยก่อนครับใส่ให้เรียบร้อยก่อนใส่ให้เรียบร้อยก่อน
ใส่ซองครับ ใส่ให้เรียบร้อยก่อน ใส่ออกมา เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถว
เข้าแถวฮะเข้าแถวฮะ
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว มาแล้ว
เลขที่ออกครับ6 5 1เรียบร้อยครับถูกต้องครับรับเลย 3,000 เอาเลยเอาเลยเสร็จแล้วเข้าคิวที่จันอ้นครับเสร็จแล้วเข้าคิวที่จันอ้นครับ เสร็จแล้วเข้าคิวที่จันอ้นครับเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ
อย่าลืมว่าสี่เหลี่ยมนะอย่าลืมสี่เหลี่ยม
มีสี่เหลี่ยมด้วยนะ จันอ้นอยู่นู่น
ชมพูมาก่อน
เอาแล้วเหลือคิวสี่คิวสี่ เรียบร้อยฮะ ขออนุญาตครับ ใบแรกที่ออกมาคือต้องเป็นเลข1โอเคถูกต้องใช้ได้1ครับต่อไป3ใช้ได้ ต่อไป2ใช้ได้ต่อไป5ใช้ได้ต่อไป เฮ้ยความว่ะความละเลข9ไหมพี่ยศ9ไหม9และ6ถูกต้อง
ใส่ให้เรียบร้อยใส่เรียบร้อยครับไม่ได้ฮะไม่ได้ครับต้องใส่ซองเรียบร้อย
ใส่ซองให้เรียบร้อยใส่ซองให้เรียบร้อย
คุณกวางไม่รับครับคนแรกไม่รับคนแรกไม่รับต้องใส่เรียบร้อยต้องใส่เรียบร้อยต้องใส่เรียบร้อย ถือมาด้วยใส่ด้วยไม่ได้
อันนี้ถือว่าทำถูกตามกติกา
สีฟ้าถือว่าทำถูก อันนี้ครับ เราดูฮะเราดูว่าใครจะพลาด
ทำตามเลขที่ถูกต้องก็พอ ใส่ซองให้เรียบร้อยใส่ซองให้เรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นฉากสยองขวัญมากส่งที่อาจารย์ ส่งที่อาจารย์อ้นนะฮะ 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 อยู่ไหน
มันเป็นทริคมันเป็นทริค พลังจากเพื่อนๆ
ครับ ทุกคนเลยครับพร้อมกันฮะพร้อมแล้ว
ทำพร้อมกันฮะ
action ครับ4คนพร้อมกันครับ
ไม่ต้องปรึกษาฮะ ของใครของมันฮะ
ของใครของมันครับ
action ของใครของมันฮะตามเลเวลตามเลเวล
ตามเลเวลตัวเองครับ เอ้ยเอา
จะสี
สีส้มไม่มีสิทธิ์ทายนะครับสีอื่นได้สิทธิ์ทายนะครับ คิดว่าสีส้มคนนี้ที่เล่นเนี่ยเบอร์อะไร
สีม่วงทายว่า
สอง
2สี
เบอร์อะไรครับ
โอ้ย
ไม่มีใครถูกเลยรอบนี้ตกแล้ว2 1 action โกนขนครับโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห เดี๋ยว ครับ10
10
1 ถึง 10
1 ถึง 10
10 อ่ะ
10 นะ10สีส้ม
9
9 9 9 9 9สีชมพู
9
สีม่วง9
สูงสุด10เอาละเบอร์3 4 action โอ้โห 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 ดูถ้าบางคนเหมือนไม่มีแซนด์วิชอะ เหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอะ โอ้โห โอ้โห action 3 2 1 action โอ้โห โอ้โห ยาเฮ่เบอร์อะไรครับ
ทายฮะทายครับ
เบอร์7เฮ่เบอร์7 โอเค
7 ให้เบอร์7สีส้มครับคุณกุ้งครับ เบอร์ 7 เอาโหย
เฮ่เบอร์ 7
เบอร์7อ๋อ7 7 7เอาแล้วไง
เอาเว้ย เอางี้ ก่อนจะถึงคนนี้ พี่วิทย์ครับ เฮ่เบอร์อะไรครับ เบอร์3ครับ
พี่วิทย์เฮเบอร์3
เอาละสนุกแล้วผมว่าสนุกแล้ว
สนุกแล้ว สนุกแล้ว
ไปทางนู้นก่อน เฮ่เบอร์อะไร
เอาละสนุกแล้ว
เบอร์3เบอร์8เฮ่เบอร์อะไร
เบอร์3เขายกให้
อะไรวะเนี่ยรู้ครับ เฮ่เบอร์อะไร
เบอร์7ค่ะ
เฮ้ย
ถูกเลย
เฮ้ยถูกเฉย
3 2 1 action และนี่นะครับคือผู้ที่สติไม่สมประกอบนะครับ นะฮะเราได้เห็นพิษภัยของยาเสพติดแล้วนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับผม
ยังไม่สั่งคัดแสดงไปเรื่อยครับยังไม่สั่งคัดแสดงไปเรื่อยครับ
ยังไม่สั่งคัดยังไม่สั่งคัด
ดูไว้นะครับนี่นะครับ ไม่ส่งเลขนะ ไปเป็นตลอด ย้ำว่าเฮ้ครบ3ทีมเมื่อไหร่ เฮ้ครบ4ทีมเมื่อไหร่หยุดเวลานะครับ เฮ้ทีมที่หนึ่ง เฮ้ทีมที่3ทีมสุดท้ายครบไหม ไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวครับ2ครับเราจะไม่แตกแถวไม่มีการชะโงกออกมาเฮ้ย มึง2 ครับ 4ไม่มีทุกคนต้องแถวตอนเรียงหนึ่งแถวตอนเรียงหนึ่งแถวตอนเรียงถ้า2 3 1ย้ำว่ามีทีมทำสำเร็จเมื่อกี้ที่90วิแล้วนะครับ ครับ เหลือ30วิครับ เป็นทีมที่1ครับที่50วิครับ ไม่มีเสียงครับ20วิครับ10วิครับ
ถูกปะวะ
หมดเวลา6ไปตั้งแต่บรรทัดแรกเลย โอ้ย7 2 9 5 2 2 3 4 5 8 0 8 5 0 5 2 1 4 5 3 6 6 4 0และ133556ครับ